ประธานการจัดงาน และก็คณะกรรมการ ในการจัดงานวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แขกผู้มีเกียรติ คณะครู นักเรียนที่มาพร้อมกันในบริเวณพิธี รู้สึกเป็นเกียรติ และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้สละเวลามาเป็นประธานในการจัดงานวันแม่แห่งชาติ ในวันนี้ วันที่ สิบสอง สิงหาของทุกปี เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราช เราต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน จึงได้จัดกิจกรรมเพื่อเทิดพระเกียรติ ของพระองค์ในวันนี้ โดยการจัดงานในวันนี้ นะครับ มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นการเทิดทูนและ เฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สอง เพื่อให้ลูกได้สำนึกตระหนักซาบซึ้งมีความกตัญญู ในพระคุณของ แม่ สาม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และแสดงพลังสามัคคี ของผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และหน่วยงาน ราชการใกล้เคียง ซึ่งได้จัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สอง พิธีสดุดีเทิดพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคล สาม ลงนามถวายพระพร สี่ กิจกรรมการแสดงของนักเรียน ห้า มอบเกียรติบัตรแม่ดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวเปิดงานวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อไปขอเรียนเชิญครับ